หอบเอาความรักให้เธอก็ hurt ทุก
วันนี้แป๊บนึง ตอนนี้ heart rate กำลังขึ้น พีชกีกีนะคะมีนัดหมายกับ นักร้องสาวดาวรุ่งที่กำลังจะปล่อยซิงเกิลที่สองจะเป็นซิงเกิลที่เขาตั้งใจอยากจะแบบว่าชักชวนทุกคนมาออกกำลังกายก็ไม่คาดคิดว่ากกกหรือเกรซ กาญจน์เกล้าเนี่ยจะหลอกให้ดิฉันเดินตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนเราไปดูข้างในนะคะว่าบรรยากาศของกอง เอ็ม วี เขาเป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้ HURT เรท พี่ไปก่อนเลย มาแล้วโอ้ยเล่นแม่พึ่งเลย
เลยเว่า
สวัสดีสุดๆ inspiration อะ นกแก้วสายพันธุ์ไหนตรงตา
สายพันธุ์ตรงตานี่คือน่าจะเป็นมาคอ heart rate ก็คือเป็นอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็คือวันนี้แม่ก็จะมาสอนว่าวันนี้อัตราการเต้นของใจของเราอะจากที่มันเคยเต้นปกติวันนี้มันผิดไปมันเจ็บจึก
เออ อ่า เออ เออ ค่ะ
heart rate เนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอัตราการเต้นของหัวใจถูกไหมคะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนจาก heart rate เป็น hurt rate
อืม
เพราะว่าฉันเจ็บ
อืม
แล้วฉันก็ช้ำ
เออ
แล้วฉันก็ยอมแล้วฉันก็แบบ move on ไม่ได้
เออ
เราต้องรักตัวเอง เราต้องกลับมารักตัวเอง เราต้องออกกำลังกาย ขึ้นมา ถ้าเราเศร้าใช่ไหมเราแซดเราเสียใจแต่เราไม่จำเป็นต้องจมดิ่งจมปักเราสามารถลุกขึ้นมาออกกำลังกายรักตัวเอง
เออ อุ๊ย
cardio เหมือนเนื้อท่อนที่ร้องว่า
ว่า เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นทำให้เราได้
นั่น ออก everything ยก weight
ยกเวทปุ๊บ
แล้ววิ่งต่อ
เออ
โอ้
ว้าว
it's heart rate darling
Oh my god
cardio วนไป
เออ
ให้ร่างกายได้เสียเหงื่อ
สุดๆอุ้ยตายแล้ว
ดีกว่าเสียน้ำตา แต่งเองนะจ๊ะเข้าสู่กระบวนการแต่งเองบ้างเพราะว่าเช็คคิวแล้วไม่มีใครว่างเลยกูเองก็ได้
อ่าก็เลยแต่งเองเลยใส่เองเลย เออ
ทุกอย่างก็คือสังเกตได้ว่าจะเป็นแบบ
อ่ะ present สิ
เป็นรูปหัวใจหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างจะสื่อถึง heart rate มันเป็นธีมของการออกกำลังกาย
อ่า
เพลงนี้ก็จะมีศัพท์เกี่ยวกับการออกกำลังกายเยอะมาก
เออ
ดังนั้นเราก็เลยเสกให้ เอ็ม วี เพลงนี้เป็นเปรียบดังวิดีโอสอนออกกำลังกายในยุคสมัยก่อนที่มันจะเพิ่มความกระฉับกระเฉงคือจะบอกว่าสวยก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนติดสวย
เป็นแบบ ออกกำลังกายเออ ยุคก่อน อืม เออ ติดสวยอ่ะอันนี้นะครับที่เพื่อนเตรียมมาแล้วอ่ะเตรียมอะไรมาไหนละอันไหนลองพูดมาสิ
อย่าไปติดสวย
อืม
ให้สวยมันติดเรา
นี่
เหมือนผู้ชาย
ว้าว
อย่าไปติดผู้ชายให้ผู้ชายมาติดเรา
นี่ โอ้ย
ติดอะไร
ติดอะไรอ่ะ
ติดตัง
ติดตัง พระเอกของ เอ็ม วี ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณเป็นไงบ้างเอาความรู้สึกก่อนที่เกรซเขาเลือกเรามาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้เขา
brief แค่ว่าต้องเป็นผู้ชายแบบหล่อแบบหล่อโคตร
เออ เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าทำได้ครับ
เออ มันตรง character เราเลย
ใช่ครับ
มาแต่กี่โมงในวันนี้
ตั้งตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้ามากซึ่งยังไม่ได้ถ่าย
เออ เรียกว่า
รู้สึกว่าพร้อมที่จะเข้าซีนเลย อาจจะมีเต้นนิดหน่อย
อ่าใช่ใช่ ไม่ยาก
โอเค ไม่ยากเลย
เออ พร้อมทำงาน
เย้พร้อมแล้ว
เออ สุดๆ เป็นกำลังใจให้นะ สี่ทุ่ม
ครับ เย้เฮ้ย
สี่ทุ่มจริงๆ
สี่ทุ่มไม่ได้สิ
สี่ทุ่มจริงๆ
ถ่ายก่อน
เราตามมาที่ห้องแต่งหน้านะคะนี่ รอบนี้เนี่ยมีทั้งทีมงานแล้วก็มีพระเอก เอ็ม วี ด้วย
ค่ายก็อยากให้แบบ อยากให้เป็นเราเป็นแบบ
เป็นผู้เป็นคน
เอ้ย <laughs> ให้มันมีความแบบว่ากลิ่นอายของความเป็นแบบย้อนยุคมากที่สุด
เออ
ทุกอย่างก็เลยออกมาเป็นแบบย้อนยุคมาก
คุยกับใครวะ
กับกระจกกับตัวเอง
ออกกระจกโอเค
เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกอย่างก็เลยย้อนยุค HURT เรท เจอแน่ๆ เจ็บกันทั่วหน้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรักตัวเอง My heart rate เตือนว่าพอแล้ว
เลด
baby slow it down มัน hurt แล้ว
เออ
darling คงต้อง
เออ
stop หัวใจไม่อยากต้องเสียใจ
คือการติดเบื้องหลังแบบ exclusive สุดๆ กับคุณเกรซ กาญจน์เกล้าหรือกกกนะคะ ก็ใครที่อยากจะรอดู เอ็ม วี ก็รอได้เลยเดือนมีนาคม แต่ไม่ดูก็ได้ก็ไม่ติดไม่ติด
ดูหน่อย
ฮะ
ดูหน่อย
ดูหน่อยนะ โอเค
ตามได้ที่ช่องทางของ Spicy Disc นะคะ
นี่ทุกช่องทาง
ใน YouTube แล้วก็เพลงทุกแพลตฟอร์มเลยหวังว่าเพล่งนี้จะเป็นแบบ
ใช
inspiration ให้ทุกคนกลับขึ้นมารักตัวเอง
ออกกำลังกาย
ถ้าออกกำลังกายเหมือนน้องลูกเกดเวลาที่เสียใจเรื่องผู้ชายเราก็ออกกำลังกายมันหายจริงๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆงามงาม